อ๋อวูบไปค่ะ วูบไปแล้วแน่นิ่งไปเลย ก็เรียกกันก็กว่าจะคืนกลับมานะคะ ก็จะเข้าห้องน้ำ บอกจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ดึงผ้าออกเท่านั้นแหละก็ตาค้าง แน่นิ่งไปเลย ก็ตกใจมากก็รีบส่งโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ด่วนเลย นะคะก็ได้ทางนี้ก็ให้ความร่วมมือได้ไวมากฟื้นได้ไวมาก ดูแลดีมากห้อง ICU ทุกอย่างดีมากเลยค่ะ
คนไข้คนนี้เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ 69 ปีนะครับ มีประวัติโรคประจำตัวคือเบาหวาน ความดัน ไขมันนะครับ และเคยมีเส้นเลือดสมองตีบนะครับ เมื่อ 1-2 สัปดาห์ที่แล้วเคยมาโรงพยาบาลด้วยเส้นเลือดหัวใจตีบทำบอลลูนไปแล้ว 1 เส้นกลับบ้านไป หลังจากกลับบ้านไปเราพบว่าคนไข้เนี่ยยืนปัสสาวะแล้วมีวูบหมดสติ นะครับญาติจึงนำส่งโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง ได้รับตัวผู้ป่วยไว้ใน ICU เพื่อติดตามกราฟหัวใจตลอดเวลาเป็น Real Time EKG Monitor นะครับ มีช่วงหนึ่งคนไข้เนี่ยลุกขึ้นปัสสาวะอีกนะครับ ปรากฏว่าช่วงปัสสาวะเนี่ยความดันตกเหลือตัวเหลือมัน 60 กว่าครั้ง 60 กว่ามิลลิเมตรประหลอด ตัวล่าง 40 กว่ามิลลิเมตรประหลอดนะครับ และชีพจรประมาณ 40 ครั้งต่อนาทีนะครับ คนไข้ก็มีตาเหลือกหมดสติไปอีกรอบหนึ่ง ก็ให้ยากระตุ้นหัวใจ คนไข้ก็ฟื้นคืนขึ้นมานะครับ ก็เป็นภาวะหนึ่งซึ่งเราเจอได้ในคนไข้ที่ปัสสาวะแล้ววูบหมดสตินะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้นำคนไข้ไปฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจนะครับ ก็เป็นขนาดเท่ามาเหรียญ5 บาทเล็กบริเวณหน้าอกด้านซ้ายนะครับ เครื่องตัวนี้จะมีประโยชน์ยังไง จะมีประโยชน์ในกรณีที่ว่าเกิดหัวใจมันเต้นช้าเกินไปจนทำให้คนไข้วูบหมดสติ เครื่องก็จะทำงานนะครับ หลังจากฝังเครื่องแล้วนะครับ ก็สังเกตคนไข้ใน ICU อีก1คืน ให้คนไข้ลองยืนปัสสาวะนะครับ ลองทุกท่าทางที่มีโอกาสทำให้เกิดหน้ามืดหมดสติได้ เราพบว่าคนไข้ยืนปัสสาวะ 2-3 ครั้งใน ICU ก็ไม่มีชีพจรเต้นช้าอีก แต่เราพบว่ามีการทำงานของเครื่องกระตุ้นนะครับ ช่วงที่ปัสสาวะนะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีเครื่องนี้ฝังอยู่เนี่ยคนไข้ก็น่าจะหน้ามืดหมดสติได้อีกนะครับ หลังจากนั้นก็ย้ายคนไข้ขึ้นมาสู่ห้องพิเศษธรรมดานะครับ คนไข้ก็สบายดีนะครับ ไม่มีอาการ หน้ามืดเป็นลมขณะปัสสาวะแต่อย่างใดนะครับคนไข้กลับบ้านได้นะครับ
ได้ผลน่ะดีมากเลยดูแลดีมากดูแลดีมากไม่รู้จะพูดยังไงดี
คุณหมอท่านก็มาแนะนำอยู่ตลอด
มาแนะนำค่ะแนะนำ
ว่าต้องใส่อย่างนี้นะแล้วมัน
ค่ะใช่
จะช่วยกระตุ้นเวลาที่จะไปปัสสาวะไปไหน
อืม
มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยวูบเหมือนกันวูบไปคือมันน็อกไปเฉยๆนะมันเสียงเหมือนกับเรา
ใช่ วีบไปกันเล่าให้ฟัง
ไฟฟ้าดับทั้งโรงงานปึ๊กดับไปเลยแล้วมันก็ช็อตสตั๊บขึ้นมาอีกไม่งั้นผมก็ไปตรงนานแล้ว
ค่ะ
เป็นอาการนี้หนักมาก ถ้าใคร ไม่เป็นงี้ไม่รู้ผมก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นก็สมควรที่จะต้องมาทำ เขาเรียกอะไรฮะ
กล่องกล่องกล่องคลื่นหัวใจ
เครื่องกระตุ้นหัวใจถาวรเนี่ยมันจะช่วยเราให้มีอายุยืนไป
เครื่องกระตุ้นหัวใจเครื่องกระตุ้นหัวใจ ถึง10ปี
อีกพักหนึ่งให้จะได้ อยู่กับลูกกับหลานนานๆขึ้นไปอีกด้วย
ทีแรกแกจะไม่ยอมทำค่ะ
วันนี้เสียงผมก็มีดีขึ้นจากที่ทำงานที่ทำใส่กล่องนี้มา ผมก็สามารถที่จะเดินไปห้องน้ำพอได้ เริ่มต้นแล้วมันไม่เหนื่อย ไปปัสสาวะไปไหนก็
ไปได้ค่ะ
สบายสบายดี ครับครับ